มูลนิธิ เมเจอร์ แคร์และนักวิ่งสายบุญร่วมส่งต่อพลังแห่งการให้โอกาสทางการศึกษาผ่านงานวิ่งการกุศล มูลนิธิ เมเจอร์ แคร์เดินหน้าขับเคลื่อนส่งมอบโอกาสทางการศึกษาผ่านการจัดงานวิ่งการกุศลเมเจอร์ แคร์มินิมาราธอน 2025 Run with Care ภายใต้แนวคิดทุกก้าวที่วิ่งให้น้องได้ก้าวไกล ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยระยะเส้นทางการวิ่งมินิมาราธอนรอบสวนลุมพินี 10 กิโลเมตร และเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 3 กิโลเมตร ภายในสวนลุมพินี ซึ่งรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปเป็นทุนการศึกษา สนับสนุนกิจกรรมสร้างห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ และโครงการปลูกผักสร้างสุขสร้างรายได้ในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน โดยกิจกรรมครั้งนี้ยังมุ่งเน้นการส่งเสริมสุขภาพและสนับสนุนการออกกำลังกายที่นอกจากการได้สุขภาพที่ดีแล้วยังได้ทำบุญสนับสนุนการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ของน้องๆอีกด้วย กิจกรรมงานวิ่งการกุศลในครั้งนี้มี ผู้บริหารและพนักงานในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปลูกค้าและประชาชนผู้รักการวิ่งให้การตอบรับเป็นอย่างดีร่วมกิจกรรมกว่า 2,000 คนณลานหน้าห้องสมุดประชาชนสวนลุมพินี โดยได้รับเกียรติจากวิชาภูลวรลักษณ์ประธานกรรมการมูลนิธิ เมเจอร์ แคร์พร้อมด้วยวิศรุตภูลวรลักษณ์ อรุโนชาพานุพันธ์ คมกฤษศิริรัตน์ ทิตาพัฒน์อิสราพรพัฒน์ อภิชาติคงชัย และนรุตเจียนสนอง ร่วมนำทีมวิ่งไปพร้อมกับทัพศิลปินนักแสดงใจบุญที่มาร่วมวิ่งด้วย อาทิ เดนิสเจลิวชาคปุล มิมรัตนวดีวงทอง นีน่าณัชชาเจสสิก้าพาโดวัน เทอร์โบชนกชน โฟวิลชยานนท์ นิวเยียนวพัฒน์ เจอวสิน ชินไอชยธร พิภูพุ่มแก้วกล้า แอนดี้เขมพิมุกนำภรรยาและลูกชายมาร่วมวิ่งด้วย โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและได้สุขภาพที่ดี รวมทั้งได้ส่งต่อโอกาสดีๆให้กับสังคมงานนี้เลยอิ่มบุญกันทั่วหน้า อีกหนึ่งไฮไลท์ในงานหลังจากผู้เข้าแข่งขันวิ่งเข้าสู่เส้นชัยพร้อมรับเหรียญที่ระลึกและมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตร อันดับที่ 1 2 และ 3 ทั้ง 4 รุ่นคือรุ่นอายุไม่เกิน 29 ปี 30-39 ปี 40-49 ปี และ 50 ปีขึ้นไปรับถ้วยเกียรติยศจากมูลนิธิ เมเจอร์ แคร์ พร้อมบัตรชมภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปและบัตรออกกำลังกายวีฟิตเนสโซไซตี้โดยผลการแข่งขันประเภทชายอายุไม่เกิน 29 ปี ได้แก่ศิรภพขวัญขจรเกียรติ อายุ 30-39 ปี ได้แก่พอลดัน อายุ 40-49 ปี ได้แก่ปดิญญาวัฒนากรแก้ว อายุ 50 ปีขึ้นไปได้แก่นายซาเจนส่วนประเภทหญิง อายุไม่เกิน 29 ปี ได้แก่วรดาสุขเซี่ยว อายุ 30-39 ปี ได้แก่จิราพรหวังผล อายุ 40-49 ปีได้แก่ภารดีโสมกุล อายุ 50 ปีขึ้นไปได้แก่นันพัฒน์ทองคำ โดยความสำเร็จที่เกิดขึ้นในงานวิ่ง เมเจอร์แคร์มินิมาราธอน 2025 Run with Care นอกจากได้รับการสนับสนุนจากนักวิ่งทุกคน ยังมีแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีอย่างเป๊ปซี่ มูลนิธิอีออนประเทศไทย เดอะมอลล์กรุ๊ป โซนี่พิกเจอร์ วีฟิตเนสโซไซตี้ บริษัทแม็กไทย จำกัด เบทาโกร ฟาร์มเฮาส์ OATSIDE ซอฟเฟลโลชั่น ทากันยุง เวลล่าสปา และสบู่ซินทอลที่ร่วมสนับสนุนส่งต่อพลังแห่งการให้มอบ โลกกว้างแห่งโอกาส ร่วมเติมเต็มโอกาสพร้อมสร้างรอยยิ้มและมอบความสุขให้กับน้องๆในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศในครั้งนี้ไปด้วยกัน